วัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ในช่วงของสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับผม เอ่อ ก็ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของ Cryptocurrency เข้ามาด้วย ก็คือเอ่อบิตคอยน์นะครับ ก็จากเงินของเล่นสู่เงินแห่งการทำสงครามนะครับ อ่ะ ยังไงจะไปฟังก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเค วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ที่ทีแรกก็ว่าจะไม่เอามาพูดแล้ว แต่ว่ามันมีเงินสกุลเงินของ Cryptocurrency เข้ามา มันเลยแบบ เฮ้ย โอเค มันแบบ เอ้ย เราชอบในตัวสกุลเงินดิจิตอลอยู่แล้ว แล้วมันมีเรื่องของสงคราม แล้วก็สกุลเงินเนี้ย มันเหมือนเป็นสกุลเงินที่ โอ้โห ที่ทำให้สงครามเนี่ย มัน มันเปลี่ยนรูปแบบของเงินไปเลยนะ เงินจากแต่ก่อนที่เป็นเงิน fiat ที่มีตัวกลาง แล้วก็ตอนเนี้ยมันมาเป็นสกุลเงินดิจิตอล มันแบบ มันเปลี่ยนไปเลยทุกอย่างนะ อ่ะ นั้นมาฟังกันเลยนะครับ ระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ โอเค แล้วก็เนี่ยครับ เป็นสกุลเงินดิจิตอล มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาคุยนะครับ เริ่มจากการทำสงครามนะครับ เนี่ย มันมี อันนี้ต้องขอขอบคุณเครดิตภาพ อ่า จากคุณจิรบูลด้วยนะครับผม ก็คือชาวยูเครนรายหนึ่งถูกอายัดบัตรเครดิต ท่ามกลางสงครามหันมาใช้บิตคอยน์เอาตัวรอด เห็นไหมครับ ว่า ว่าบิตคอยน์มันสามารถ เอ่อ บิตคอยน์เนี่ยมันสามารถทำให้คนอยู่รอดได้นะ จากแต่ก่อนที่บางคนอาจจะมองข้ามมันไปนะ แต่ตอนนี้มันมาสู่การใช้ชีวิตจริง แล้วก็การเอาชีวิตรอดโดยใช้สกุลเงินคริปโตนะครับ จากเนื้อเนื้อเรื่องที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็มีชายรายหนึ่งนะครับ เขาออกมาเหมือนใน Twitter นะครับ ว่าบัตรเครดิตในยูเครนของผมไม่สามารถใช้การได้ ตอนนี้ผมปลด เอ้ย ผมปลอดภัยดีในประเทศคาซัคสถาน แต่ว่าเงินเก็บของผมนั้นหายไปหมดแล้ว นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเขาต้องหนีออกนอกประเทศ แล้วบัตรเครดิตเขาไม่สามารถใช้ใช้ได้ แล้วก็เงินที่เขาสามารถกดหรือว่าเขาสามารถใช้เอาออกมาเป็นเงิน เอาออกมาเป็นเงินที่เขาจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะ มันไม่สามารถทำได้ เนื่องจากตอนนี้มันมีสงคราม แล้วธุรกรรมทางการเงินของเขาอ่ะ มันอาจจะถูกตัดขาดนะครับ ตัดขาดจาก จากการเงินของเขาทั้งหมดมันมันถ้าเกิดเขาถือแต่บัตรเครดิตถือแต่บัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าสมุดบัญชีแล้วเขาต้องไปอยู่ประเทศอื่นน่ะ แล้วเงินที่เขาจะเอาออกมาได้อะซึ่งมันมันจะยากลำบากมากแต่พอ พอเขาบอกว่าเนี่ยครับคริปโตนั้นถือเป็นเงินที่ผมอยู่เออมีอยู่ในตอนนี้และวันนี้ผมสามารถกล่าวได้ โดยว่า เอ่อ บี ที ซี ก็คือ Bitcoin และ Ethereum นะครับ อี ที เอช คือ Ethereum และ NFT นั้นทำให้ผลอยู่รอด ในขณะที่ยังกลับบ้านไม่ได้ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาใช้สกุลเงินคริปโตในการดำรงชีวิตของเขา หลังจากที่เขาแบบหนีออกนอกประเทศหรือลี้ภัยทางสงครามนะครับอ่าไปอยู่ประเทศที่สาม นะครับ อ่าทำให้ ทำให้เขาแบบว่าใช้เงินได้อย่างปกตินะครับซึ่งแปลเป็นรูปแบบเงินซึ่งหมายถึงอะไรครับถ้าเกิดอยู่ในประเทศเขา มีเงินก็ไม่สามารถใช้ได้นะเพราะว่า แบบธุรกรรมทางการเงินธนาคารหรือว่าอะไรของเขาอ่ะมันไม่สามารถใช้ได้อ่า แล้วต่อ ก่อนหน้านี้ประเทศรัสเซียได้เปิดฉากบุกและโจมตีกรุงเคียฟในประเทศยูเครน เอยยูเครนจนส่งผลต้องทำให้ผู้คนในประเทศหนีตายกันจ้าละหวั่น โดยรายงานบางส่วนเปิดเผยว่า ผู้ที่ถูกลูกหลงจากการทิ้งระเบิดจากรัสเซียต้องเสียชีวิตกว่าร้อยคนนะครับ อ่า อันนี้ เห็นไหมครับก็คือเนี่ยมันมีประโยชน์มาก บางคน อาจจะแบบ เฮ้ยหนีออกนอกประเทศพกเงินสดเยอะๆมันบางทีมันก็อันตรายพกทองบางทีก็อันตรายนะครับ แต่ว่าถ้าแปลงสกุล เงินเฟียตไปเป็นคริปโตเนี่ย มันก็สามารถที่จะไปได้ทั่วโลกนะครับไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องพกเงินหรือว่าพกอะไรไปเยอะเลยพกแต่ตัวคริปโตเพราะว่า ผมมองว่านะครับในแต่ละประเทศอะสมมุติ สมมุติเขาเกิดเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็มี Exchange ที่รองรับอยู่หรือว่าคนที่เขาต้องการแลกเปลี่ยนสกุลเงินอ่ะเพราะว่าคริปโตอ่ะมันสามารถใช้ได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถัดไปแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ รัสเซียเตรียมยึดเงินหกสิบล้านล้านรูเบิล รูเบิลจากพลเมืองเพื่อเอาตัวรอด จากการคว่ำบาตรโอ้ เป็นไงครับตอนนี้ยิ่งยิ่งทำให้คริปโตเกิดความน่าสนใจนะครับ เมื่อ เมื่อ ขนาดเงินที่เรามีเก็บในธนาคารหรือว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ย รัฐบาลจะเอาของเราไปเฉยเลยนะนี่ครับ อ่า ทำให้ตอนนี้นะครับค่าเงิน ค่าเงินของ เอ่อ รูเบิลนะครับ ค่าเงินรูเบิลนะครับ ของรัสเซียนะครับ ค่าเงินตกเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะขนาด ขนาดรัสเซียเองนะครับ ที่ไปโจมตี นะครับ โจมตีประชาชน อันนี้ประชาชนไม่ได้ละ เอ่อไม่ได้ถูก การโจมตีกลับมาหรือว่าถูกลูกระเบิดการทำสงคราม อันนี้คือในประเทศของรัสเซียนะครับ ขนาดในประเทศเขาเองนะเขายังโดนคว่ำบาตรแล้วคน คนที่มีเงินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะก็จะโดนรัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปอีก ซึ่งเงินของเป็นของเราเองแต่อาจจะถูกรัฐบาล ยึดไปเลยทำให้ค่าเงินตอนนี้นะครับ ตกฮวบเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะ คนนะครับถอนเงินออกจาก ถอนเงินออกจากธนาคารนะครับ แล้วก็ไม่เอาเงินจากธนาคารและ ข่าวก็บอกว่าเขาก็เอาเงินนั่นนะครับ ไปซื้อเป็นตัวคริปโตนะครับ อาจจะเป็นบิตคอยหรือว่า เป็นสกุลเงินที่เป็น stable coin หรืออะไรต่างๆนะครับ เพื่อเก็บไว้นะครับ เพื่อเก็บไว้เพื่อป้องกันรัฐบาลเอาเงินของเขาไปนะครับ แล้วที่ราคามันตกก็ด้วยเนื่องจาก การโดนคว่ำบาตรนะครับ ที่การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย เอ่อบางทีก็โดนเขาปิดกั้นไม่รับเงินรูเบิลของรัสเซียนะครับ ทำให้ ตัว ค่าเงินนั้นตกลงนะครับเนี่ยครับ อ่าค่าเงินของรูรูเบิลของรัสเซียอ่อนค่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดในประวัติการนะครับ ค่าเงินของรัสเซียอ่อนค่านี่ครับ มาจากมาตรการคว่ำบาตรจากวิกฤตยูเครนนะครับ ซึ่งตอนนี้ หมายความว่าถ้าเกิดคนจะใช้เงินเนี่ย ตอนนี้ค่าของเงิน เอ่อค่าของเงินรัสเซียก็น้อยลงนะครับ แล้วก็ ในประเทศยูเครนนะครับ คนที่จะใช้เงินก็ไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ ตัว สกุลเงินคริปโตอ่ะได้รับ ได้รับเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับ อ่า แล้วก็ ที่มันพีคสุดๆเลยก็คือ ประชาชนเอ้ย ประเทศยูเครนนะครับได้รับเป็นเงินรับบริจาคเงินนะครับ เพื่อใช้ ในการ ในการทำสงครามครั้งนี้ แล้วก็ได้มีแบบคนที่เขา สมทบทุนนะครับ สมทบทุนบริจาคให้กับ ยูเครนเนี่ยเป็นจำนวนมากถึง สิบแปด ล้านนะครับ ซึ่งแล้วก็เงินจำนวนนี้มันก็เข้าได้เร็วมาก แล้วก็ไม่ต้องมีตัวกลางนะครับ แล้วก็ เงินก็ได้แบบ เออเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไม่ต้องมีดอกเบี้ยไม่ต้องโดนหักอะไร ซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ ก็เลยกลายจาก เป็นเงินของเล่นนะครับ เงินของเล่นตั้งแต่ทีแรกอ่ะ กลายเป็นเงินที่เขาเอามาทำสงครามเลย ถือว่ามีบทบาทมากนะ ในตัว ไอ้สกุลเงินคริปโตนะครับ อ่า แล้วก็ ซึ่ง ซึ่งผมมองว่าต่อไปเนี่ย อนาคต บิตคอยน์ ก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ อ่า ท่านต้อง ต่อไปก็แนะนำว่า ยังไงดีอ่ะ เราก็อาจจะได้เห็นเกี่ยวกับสกุลเงินเนี่ยคริปโตมากนะครับ แล้วก็ราคาของมันเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไป ก็อาจจะ ใช้การระดมทุนของคริปโต หรือว่าการบริจาค ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะไรต่างๆนะ อาจจะเป็นในเรื่องของคริปโต เพราะว่า อย่างแรกเลยมัน มัน decentralize ก็คือมันไม่มีตัวกลางนะครับ แต่ก่อนน่ะที่กว่าเราจะบริจาคได้แต่ละทีเราต้องส่งผ่านธนาคารของเราธนาคารเราโอนไปอีก แต่เนี้ยคือมันสามารถ เออมันสามารถโอนได้รวดเร็ว แล้วก็ทันทีในระบบบล็อกเชนก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยเงินของเราอ่ะไปถึงที่หมายหรือเปล่านะครับ ผมเลยแบบเฮ้ยมองว่า อนาคตมันไปมันไปอีกไกลนะครับสำหรับสกุลเงินคริปโตนะครับ เงินดิจิตอล ซึ่งมันมีอนาคตแน่เลย นะครับ ขนาดตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคา เอ่อก่อนหน้านั้นที่ค่าเงินจะลดน่ะประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตอนนั้นบิตคอยบิตคอยเองก็ก็มีมูลค่าเออราคาก็ตกอยู่นะครับ แต่คนก็ ก็โอเคถอนเงินจากธนาคารมาทั้งหมดนะครับ มาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดิจิตอลมาซื้อไว้นะครับ เพราะว่ากลัวเงินของเขามันจะหายนะครับ อ่า มันจะไม่มีค่า แต่พอมาอยู่ในรูปแบบคริปโตอ่ะ คุณไม่ไม่ ไม่จำเป็นต้องแบบ เออถือเงินไว้เยอะหรือว่าอะไรนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องมีเงิน fiat เงินอะไรละ ถือในรูปแบบของ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็สามารถไปทั่วโลกได้เลย อ่า สามารถใช้เงินแล้วก็เก็บเงินได้อย่างปลอดภัย ขอเพียงแค่คุณ คุณมีมือถือเครื่องเดียวอะครับ มีมือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถใช้ได้ละ หรือ ถ้าเกิดมันเลวร้ายกว่านั้น มือถือไม่มีอะไรไม่มีนะครับ จำนะครับจำแค่ รหัส อ่า private key ของคุณไว้ แล้วคุณจะ ออกนอกประเทศหรือว่าจะไปที่ไหน อ่า ที่มันมี มันมีบริการอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไร คุณแค่จำแค่นี้ คุณก็สามารถมีเงินกลับเข้ามาได้แล้วนะครับ โดยที่เงินของคุณไม่สูญหายนะ นอกจาก อย่างเดียวเลย ที่เงินคุณจะ เอ่อ ที่เงินคุณจะมันจะ เข้าหลุมดำไปเลยแบบไม่มีใครรู้ก็คือคุณตายไม่ไม่สามารถจำรหัสได้ อันนั้นแหละครับ โอเค มันก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวคริปโต ผมก็ เออทีแรกก็ไม่กะไม่เอามา มาพูดมาทำแล้ว แต่เห็นแบบเฮ้ย มันไปไกลแล้วนะ ตอนนี้มัน มันสกุลเงินคริปโตมันไปไกลแล้วบิตคอยน์มันไปไกลแล้ว ก็อนาคตมันก็ยิ่งจะไปไกลกว่านี้นะครับ ถ้ายังไง เออซื้อเก็บไว้ก็ดีนะ อันนี้ไม่ได้เชิญชวนให้มาลงทุนนะครับ แต่ว่า เออมองสถานการณ์ภาพรวมต่อไปนะครับ ถ้าใครที่จะเก็บสกุลเงินอันนี้ไว้ก็ลองศึกษาวิเคราะห์ด้วยตัวเองดูนะครับ ดู your own research นะครับ วันนี้ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมไปแล้ว